วันนี้มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ มาเล่าสู่กันฟังเนาะ คือแม่ไก่ตัวนึงเนี่ยมันมีลูกเจี๊ยบเนาะอยู่หลายตัวเลย เจ้าแม่ไก่ตัวนี้นี่นะมันก็เห็นแล้วว่า เอ๊ะมีจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกเนี่ยมาหากินอยู่ใกล้ๆ เจ้าแม่ไก่ก็เลยมีความคิดลบก่อนเลยนะว่าไอ้จิ้งจอกตัวเนี้ย มันจะมากินลูกเราแน่เลย มันต้องเป็นสัตว์ที่ดุร้ายแน่เลย แต่ไก่เนี่ยด้วยความเป็นไก่มันจะไปไล่จิ้งจอกเนี่ยก็ไม่ได้เพราะตัวก็เล็กกว่าใช่ไหมเอ่ยไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บด้วย มันก็เลยใช้อุบายเนาะด้วยการไปหาสัตว์ที่ มี กำลังมากกว่า ตัวแรกที่มาไปหาคือสิงโต ท่านสิงโตท่านสิงโต สิงโตถามอ้าวมีอะไรแม่ไก่ เนี่ยท่านสิงโตเห็นไอ้สุนัขจิ้งจอกตัวนั้นไหม อ้าวมีอะไรเหรอ เนี่ยมันเป็นสุนัขจิ้งจอกที่โหดร้ายมากเลยนะไม่เชื่อท่านดูดวงตามันสิแล้วท่านจะเห็นความโหดร้ายในดวงตาของมัน สิงโตก็ตอบกลับมาทันควันเลยนะ เป็นไปไม่ได้หรอกเราเนี่ยมองเจ้าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยบ่อยๆเวลาเรามองนะเจ้าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยก็จะหลบสายตาเราตลอดเลย มันมีแต่ความระมัดระวังมันไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าพูดเลยนะ ปรากฏว่าสิงโตก็ไม่เชื่อ นะเพราะว่าสิงโตเนี่ยเจอสุนัขจิ้งจอกบ่อยๆอยู่แล้วก็มองบ่อยๆนี่แหละ สุนัขจิ้งจอกก็หลบตลอดเลย เจ้าแม่ไก่ก็ยังไม่ยอมแพ้นะก็ไปหาสัตว์อีกตัวหนึ่งคือเจ้าหมูป่า ท่านหมูป่าท่านหมูป่าเอาไงแม่ไก่ เนี่ยเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวเนี้ย มันเป็นสัตว์ที่โหดร้ายมากเลย เจ้าหมูป่าก็ตอบกลับมาว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกแม่ไก่ เวลาเราเดินสวนกับเจ้าจิ้งจอกนะ มันก็จะหลบเราตลอดเลยเนี่ยมันมีแต่ความอ่อนน้อมถ่อมตนมันไม่ได้เป็น อย่างที่แม่ไก่บอกเลยนะ มันไม่ได้เป็นสุนัขจิ้งจอกที่โหดร้ายเลย ปรากฏว่าหมูป่าก็ไม่เชื่อเพราะหมูป่าก็ไปเจอเจ้าจิ้งจอกเองกับตัวแล้วก็เจอบ่อยด้วยเดินสวนกันทีไรจิ้งจอกหลบตลอดเลย ให้ทางกับหมูป่าตลอดเวลาทุกครั้งที่เจอกัน ยังไม่จบ แม่ไก่ยังไม่ยอมแพ้ ไปหาหมาป่า ท่านหมาป่า พูดเหมือนเดิมเลย เนี่ยเจ้าจิ้งจอกตัวเนี้ยมันเป็นสัตว์ที่โหดร้ายมากเลย หมาป่าก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกแม่ไก่ เพราะทุกครั้งเนี่ยที่เขามีเรื่องมีราวตีกันเนี่ย เจ้าจิ้งจอกตัวเนี้ย มันหลบก่อนเพื่อนเลย มันไม่อยากเข้าไปทำร้ายใคร มันมีแต่ความอ่อนโยน ปรากฏว่าสัตว์ทั้งสามตัวเนาะสิงโตหมูป่า แล้วก็ หมาป่าไม่มีใครเชื่อแม่ไก่เลย ไม่มีใครเชื่อแม่ไก่แผนการของแม่ไก่ก็เป็นอันล้มเหลว ไม่เป็นท่าเนาะ จากเรื่องนี้ได้ข้อคิดอะไร หลวงพี่ก็จะสรุปเลยเนาะ หลวงพี่ได้ข้อคิดว่า บาง เรื่องเนี่ย การที่จะไปตัดสินใครเนี่ย มันก็ต้องอาศัย การ รู้จักมักคุ้นคือได้อยู่ร่วมกันมานานๆคล้ายๆ ถ้าเปรียบเทียบนะสายพุทธกาลในเรื่องของนางจิญจมาวิกาเนาะ ที่ไปใส่ร้ายพระพุทธเจ้าว่าทำนางท้องอ่ะ พอนางประกาศว่าท้องกับพระพุทธเจ้าก็มีชาวพุทธ3ส่วนเลยนะ ส่วนแรกคือส่วนที่ยังศรัทธาพระพุทธเจ้าอยู่เพราะเชื่อว่าพระพุทธเจ้าจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด ส่วนที่2ตัดสินไปแล้วว่าพระพุทธเจ้าผิด ทำผู้หญิงท้องแล้วไม่รับ ส่วนที่3 50-50 อันเนี้ยสังคมมนุษย์มันก็จะมีประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นในการที่จะตัดสินใครอะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ เห็นเขาได้ยินข่าวเขาเพียงแค่ไม่กี่ นาทีก็ตัดสินได้เลย มันต้องอาศัยการเจอกันเหมือนที่สิงโต หมูป่าหมาป่าเนี่ย ได้เจอเจ้าจิ้งจอกบ่อยๆแล้วก็เห็นพฤติกรรมจนกระทั่งสามารถที่จะ พอตัดสินได้ว่าเจ้าจิ้งจอกตัวเนี้ยเป็นสัตว์แบบไหน นะมันเป็นสัตว์แบบไหนไอ้ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญเนาะในเรื่องของการตัดสินผู้อื่น ทุกคนเนาะมันมีทั้งสองส่วนแหละทั้งในส่วนที่ อาจจะเป็นเรื่องดีๆในตัวหรือส่วนที่เป็นเรื่องแย่ๆในตัว มันก็คงมีสองด้านนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องมีสติดีๆเวลาจะรับข้อมูลอะไรเข้ามาเนาะ แต่ที่สำคัญให้เราดูว่าข้อมูลนั้นน่ะมีประโยชน์ นะครับ ต่อการสร้างบารมีของเราไหมกำลังใจเราเพิ่มพูนขึ้นไหม นะถ้า สิ่งนั้น ข้อมูลนั้นเข้ามาถึงตัวเราเนี่ยแล้วเราเกิดความอยากจะสร้างบุญสร้างบารมีให้เยอะๆเราก็พยายามอยู่กับข้อมูลดีๆเหล่านั้นเยอะๆ เช่นเราไปศึกษาพุทธประวัติหรือประวัติของพระอรหันต์ต่างๆที่ท่านได้สร้างบารมีเนี่ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีกำลังใจที่อยากจะทำแบบท่านบ้างก็ให้เรา ได้พยายามศึกษาตรงนั้นเยอะๆศึกษาธรรมะมากๆเนาะ คราวนี้ในส่วนปัจจุบันเนี่ยเนื่องด้วยเราสามารถไปรับข้อมูลต่างๆเนี่ยมันง่ายมากเลย ยิ่งต้องมีสติมากๆนะมีสติมากๆแล้วก็พยายามที่จะ ดูด้วยใจที่เป็นกลางให้มากที่สุด นะครับ แล้วก็ดูว่ามันนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้ หรืออย่างที่หลวงพี่เคยบอกไปในครั้งก่อนว่า เจออะไรก็ตามเนี่ย ให้มองย้อนกลับมาที่ตัวเรา เหมือนที่หลวงพ่อรัตตาท่านสอนเนาะ จะดูโขนดูละครเนี่ยให้มองย้อนกลับมาที่ตัวเรา มองที่นี่คือพิจารณาเนาะ ว่าสิ่งที่มันเกิดกับเขาเกิดบุคคลต่างๆเนี่ย วันใดวันหนึ่งมันอาจจะเกิดกับเราด้วยก็ได้เช่นความแก่ความเจ็บแล้วก็ความตาย ถ้าเรามองย้อนกลับมาตรงนี้ได้เราจะเกิดความไม่ประมาทในชีวิต เราอยากจะสร้างบุญสร้างบารมีให้มากๆเราอยากจะมีที่พึ่งภายในเราจะอยากจะมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี มีองค์พระภายในมีดวงภายในเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะมีหลักชัยในการเดินทางไป สู่ภพภูมิต่างๆได้เนาะ วันนี้ก็คงสมควรแก่เวลาเนาะโมทนาบุญนะครับ